สื่ออินเดียรายงานข่าว ข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชา ในเรื่องที่ว่าด้วยข้อพิพาทพื้นที่ทับซ้อน โดยเฉพาะปราสาทตาเมือนธม ปราสาทต่างๆ ที่ได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาฮินดู นอกจากนี้สื่ออินเดียยังเผยว่า อินเดียเองก็มีส่วนสำคัญในการช่วยบูรณะปราสาทในกัมพูชา เล่นเอาเขมรร้อนตัวออกมาโวยวายว่าเขมรเป็นประเทศที่ถูกกลั่นแกล้ง ก่อนจะมีคนไทยออกมาสวนว่ามันก็แค่แผนเรียกคะแนนนิยมของฮุนเซนเท่านั้น ในขณะที่คนอินเดียบอกว่าสนับสนุนไทยเพราะว่าไทยเป็นประเทศที่อนุรักษ์วัฒนธรรมฮินดูมากที่สุดในอาเซียน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch Studio ครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ สื่อของอินเดียก็ได้มีการกล่าวถึงสถานการณ์ ความขัดแย้งข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชาไว้เช่นกัน โดยที่สื่ออินเดียนะครับกล่าวว่า ความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นระหว่างไทยและกัมพูชาเกี่ยวกับวัดตาเมือนธม ซึ่งเป็นศาลเจ้าที่สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบเอ็ด ที่อุทิศให้กับพระอิศวร สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ตั้งอยู่ริมชายแดน สืบเนื่องจากในสมัยอาณานิคม ที่ไม่ได้กำหนดขอบเขตชัดเจน กลายมาเป็นตัวจุดชนวนความขัดแย้งที่ซับซ้อนความคับข้องใจทางประวัติศาสตร์ มรดกทางศาสนา และการเมืองยุคใหม่มาบรรจบกัน โดยที่มีนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร และฮุนมาเนตเป็นศูนย์กลาง ในขณะที่กัมพูชาหันไปพึ่งศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ และไทยยืนหยัดอย่างแข็งกร้าวว่าจะไม่ยอมรับอำนาจศาลโลก แล้วอินเดียมีบทบาทในการรักษามรดกทางวัฒนธรรมร่วมกันนี้ได้อย่างไร แล้วเหตุใดวัดโบราณจึงก่อให้เกิดข้อพิพาททางการเมืองสมัยใหม่ในเอเชีย เอาละครับ และจากนั้นนะครับ สื่อของอินเดียก็ได้มีการไล่เลียงไทม์ไลน์ตั้งแต่ช่วงที่มีแม่บ้านชาวเขมรนะครับ เข้ามาร้องเพลงชาติที่ปราสาทตาเมืองธม จนต่อมานะครับก็มีการปะทะมีทหารเขมรเสียชีวิต ทางเขมรก็ได้ยื่นเรื่องขึ้นศาลโลกให้พิจารณาคดี ในขณะที่ไทยเรานะครับก็ปฏิเสธอำนาจศาลโลก ก่อนที่สื่ออินเดียจะมีการตบท้ายนะครับว่าอินเดียมีส่วนช่วยในการบูรณะวัดในประเทศกัมพูชาที่เป็นวัดที่ได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาฮินดูเอาไว้อย่างมากมาย ซึ่งตรงนี้ก็แทบจะกลายเป็นการตบหน้ากัมพูชาไปฉาดใหญ่นะครับว่าประเทศที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าของวัฒนธรรม แต่ว่าเวลามีการซ่อมแซมเนี่ยกลับไม่สามารถซ่อมแซมหรือว่าบูรณะได้เอง ต้องให้ประเทศอินเดียนะครับมาซ่อมแซมให้ ซึ่งมันก็แปลกๆอยู่ว่าไหมครับ เอาละครับและจากตรงนี้ก็มีทั้งชาวอินเดีย ชาวกัมพูชานะครับรวมถึงชาวไทย และชาวต่างชาติอื่นๆเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งทางผมเองนะครับได้รวบรวมบางความคิดเห็นมาฝากกันดังต่อไปนี้ มาที่ความคิดเห็นแรกเลยนะครับ คนนี้เขาบอกว่าเป็นชาวอินเดียนะครับ ก็กล่าวว่าฉันอยู่อินเดีย ฉันไม่รู้ประวัติศาสตร์ของเรื่องนี้หรอก แต่ว่าฉันคิดว่าทั้งสองประเทศที่เป็นชาวพุทธไม่ควรทะเลาะกัน มันต่างจากสถานการณ์การก่อการร้ายระหว่างอินเดียกับปากีสถาน พวกคุณควรสร้างทางเดินมิตรภาพรอบๆวัดพระศิวะ ก่อตั้งร้านค้าจากทั้งสองประเทศ สร้างสถานที่แลกเปลี่ยนเงินตราขนาดเล็ก ฉันพนันได้เลยว่าทุกคนจะต้องมีความสุขและจะได้ไม่เสียพลังงานไปกับความขัดแย้งเช่นนี้ ส่วนความคิดเห็นต่อมาไม่แน่ใจว่าเป็นชาติไหนนะครับ ก็เข้ามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับประเทศกัมพูชานะครับว่าในกัมพูชาตอนนี้กำลังเป็นช่วงฤดูการเลือกตั้ง ผู้นำต้องการสร้างศัตรูร่วมกัน เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากข้อบกพร่องของตนเองและรวบรวมการสนับสนุนเพิ่มเติม ซึ่งเกิดขึ้นทุกรอบการเลือกตั้งในกัมพูชา ความคิดเห็นต่อมาครับก็กล่าวว่ากัมพูชามักจะอ้างว่าเป็นเจ้าของวัฒนธรรม เรื่องนี้เคยเกิดข้อพิพาทระหว่างกัมพูชาและเวียดนาม ลองดูดีๆว่าใครคือตัวปัญหา ต่อมาเลยครับ คนนี้เป็นชาวลาวนะครับ ก็กล่าวว่าสนับสนุนประเทศไทย ฉันเป็นลาว และตอนนี้ที่ลาวก็มีปัญหาเรื่องแผนที่กับกัมพูชาด้วย รัฐบาลไม่ยอมรับกัมพูชา และกำลังเตรียมทหารเพื่อเข้าใกล้ชายแดน ที่กัมพูชาลุกล้ำเข้ามาในฝั่งลาวเช่นกัน อ้าว ไหนคนเขมรบางคนเขาบอกว่าประเทศลาวจะร่วมกับเขมรรบกับไทยไม่ใช่เหรอครับ แม่สงสัยว่าเขมรเนี่ยจะเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับเนี่ย แล้วมาที่ความคิดเห็นต่อมาเลยดีกว่านะครับ คนนี้ก็กล่าวไว้ค่อนข้างยาวเลยนะครับว่าในฐานะคนที่อยู่ในวงการสื่อมามากกว่า สามสิบ ปี ฉันไม่เคยเห็นประเทศไทยสร้างปัญหาให้กับกัมพูชาเลย มีแต่กัมพูชาเท่านั้นที่เรียกร้องและสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศไทยตลอดเวลาในอดีตประเทศไทยได้ช่วยเหลือประชาชนชาวกัมพูชาหลายแสนคน ให้รอดพ้นจากอันตรายของสงครามในประเทศ แต่ว่าวันนี้พวกเขากลับลืมเรื่องนี้ไปหมดแล้ว แล้วจากความคิดเห็นนี้ที่บอกว่ากัมพูชาเป็นตัวปัญหานะครับ ก็เลยทำให้ความคิดเห็นต่อมาเนี่ยคนนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นชาวเขมรนะครับ ก็เข้ามากล่าวตอบโต้ว่าถ้ากัมพูชาสร้างปัญหาขึ้นมา แล้วทำไมกัมพูชาถึงเป็นฝ่ายฟ้องศาลโลก แล้วไทยไม่ฟ้อง ถ้าหากว่าไทยสะอาดจริง ก็ฟ้องกัมพูชาเลย ฉันไม่ได้พูดเล่นๆ คนต่อมาครับ วัฒนธรรมเขมรถูกลบเลือนไปพร้อมกับเขมรแดงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ทุกสิ่งที่พวกเขาเรียนรู้มาจากความช่วยเหลือของประเทศไทยที่พยายามสร้างวัฒนธรรมของพวกเขาขึ้นมาใหม่ เนื่องจากทั้งสองวัฒนธรรมมีความคล้ายคลึงกันมาก ต่อมาเป็นคนไทยนะครับ กล่าวไว้ค่อนข้างยาวว่ากัมพูชาถูกปกครองโดยประเทศไทยเป็นเวลามากกว่า สี่ร้อย อยห้าสิบ ปีแล้ว ดังนั้นจึงไม่แปลกที่กัมพูชาจะสืบทอดวัฒนธรรมส่วนใหญ่มาจากประเทศไทย แม้แต่กษัตริย์กัมพูชาก็ได้รับการเลี้ยงดูโดยสยามตั้งแต่ยังเด็ก และได้รับการแต่งตั้งโดยราชสำนักสยาม แม้แต่ภาษาที่ใช้ในการสื่อสาร ในราชสำนักกัมพูชาก็เป็นภาษาไทย แต่ว่าคนกัมพูชาไม่กล้าที่จะยอมรับสิ่งนี้ มุมมองต่อมาครับ ความขัดแย้งเป็นเพราะฝรั่งเศสในอดีต และตอนนี้ก็เป็นเพราะว่าบอสใหญ่บางคนที่สนับสนุนกัมพูชา เพราะบอสใหญ่ลงทุนมหาศาลในกัมพูชา รวมไปถึงคาสิโน ท่าเรือ ฐานทัพเรือสีหนุวิล ประเทศไทยเป็นเพื่อนบ้านที่ใจดี ที่คอยช่วยเหลือเมื่อกัมพูชาประสบปัญหา แต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่กัมพูชามีปัญหาภายในประเทศ ก็มักจะเกิดการปะทะกันที่ชายแดน มันช่างเป็นเรื่องที่แสนจะบังเอิญเสียเหลือเกิน คนต่อมาครับกล่าวว่ากัมพูชาใช้วัดโบราณเป็นข้ออ้างในการขยายดินแดน และแสวงหาผลประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติในฝั่งไทย อย่างมีรายงานว่ากัมพูชาตั้งเป้าที่จะขยายการอ้างสิทธิ์ลงไปยังพื้นที่ชายฝั่งของไทย ซึ่งอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติเช่นกัน เหตุผลก็คือความจำเป็นในการหาเงินมาชำระหนี้ให้จีนต่อมาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นไทย อินเดีย หรือกัมพูชา พื้นที่เหล่านี้ล้วนมีมรดกอันล้ำค่าร่วมกัน แทนที่จะทะเลาะกัน ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องอนุรักษ์มรดกฮินดูและพุทธเอาไว้ ความคิดเห็นของชาวอินเดียคนสุดท้ายนะครับกล่าวว่าอาเซียนอาจล่มสลาย เนื่องจากประชาชนอาเซียนไม่รักกัน ฟิลิปปินส์มีทัศนคติเชิงลบต่อมาเลเซีย อินโดนีเซียก็มีทัศนคติเชิงลบต่อมาเลเซีย เวียดนามและไทยก็มีทัศนคติเชิงลบต่อกัมพูชา สิงคโปร์มีความขัดแย้งกับมาเลเซีย และล่าสุดเมียนมาก็มีความขัดแย้งกับไทย เอาล่ะก็เป็นอันครบถ้วนเรียบร้อยนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวอินเดีย ชาวกัมพูชานะครับ ชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติบางส่วนนะครับ ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ เพราะถือว่าเพื่อนๆล่ะครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ มีความคิดเห็นหรือว่ามุมมองต่อเรื่องราวเหล่านี้ไปในทิศทางไหนกันบ้างยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นหรือว่าแชร์มุมมองแลกเปลี่ยนกันได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ